สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการ เจาะก่อนเกม Match Focus นะครับผม ก็วันนี้เราจะมาทำการพูดถึงฟุตบอล Europa League นะครับเกมที่สี่นะครับของรอบแบ่งกลุ่มนะครับประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ อ่า A ถึง S เนอะเมื่อก่อนจะลำบากกว่านี้เพราะมีถึงสิบสองกลุ่ม นะครับ มันมี ไอ เจ เค แอล ด้วยนะ จำได้ใช่ไหมจำได้ใช่ไหมเมื่อก่อน Europa League มันมีสิบสองกลุ่ม A ถึง L ตอนนี้ ลดหลั่นกันลงมาแล้วครับเหลือเพียงแค่แปดกลุ่มเท่านั้นเหลือแค่ A ถึง H นะครับ ก็เริ่มจากกลุ่ม A กันก่อนเลยดีกว่า นะครับ ก็ มีเวสต์แฮมไฟรบวกโอลิมเปียกอสแล้วก็อะไรนะบักก้าโทโปล่าใช่ไหมที่สุดท้ายไม่ค่อยคุ้นเลยผมว่ายังไงตกรอบแน่นอนอยู่แล้วชื่อยังไม่คุ้นเรียกก็ยากนะครับไม่คุ้นคือมันไม่ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่อ่ะ นะครับไม่เหมือนสามทีมแรกอันยังจะพอคุ้นคุ้นชื่อบ้างมันพวกอะไรนะเวสต์แฮมก็จากอังกฤษ ไฟบวกจากเยอรมนีแล้วก็โอลิมเปียกอสจากกรีซนะครับผม ล่าสุดเกมล่าสุดนะโอลิมเปียกอสชนะเวสต์แฮมสองประตูต่อหนึ่ง นะครับแล้วก็บาก้าโทโปล่าแพ้ไฟบวกหนึ่งประตูต่อสาม นะครับ ก็เกมที่จะถึงนี้เป็นเกมที่สี่หมายถึงว่าเกมที่แล้วใครเย่าก็มาเยือนใครเยือนก็ไปเย่า นะครับ ไฟบวกจะได้กลับมาเล่นในบ้านครับเจอกับบาก้าโทโปล่าที่เพิ่งชนะเมื่อเกมก่อน นะแล้วก็เวสต์แฮมจะแก้มือครับกับโอลิมเปียกอสแต่เกมนี้ได้เล่นที่ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับผมบ้านของเวสต์แฮมนะครับ ก็น่าจะเป็นทางไฟบวกกับเวสต์แฮมที่ผมเชื่อว่าจะชนะทั้งคู่ แล้วก็เก็บกันอีกทีมละสามคะแนนถ้าหมายถึงว่าเวสต์แฮมจะขึ้นมามีเก้าคะแนนไฟบวกเก้าคะแนนโอลิมเปียกอสสี่คะแนน บัคก้าโทโบล่าคะแนนเดียวตกรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะว่าตอนนี้มันเหลือสามนัดพวกเขายังมีสิทธิ์อยู่แต่ถ้ามันเกิดเกมหน้ามันเขายังได้หนึ่งคะแนนและทีมที่ เป็นจ่าฝูงเป็นรองจ่าฝูงเขามีถึงเก้าคะแนนแล้วมันห่างแปดคะแนนแล้วเหลือแค่สองเกมมันไล่ไม่ทันแน่นอนตกรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะตก ตกอยู่แล้วแหละถ้าตกเกมไหนนั่นเองนะครับบาก้าโทโบล่ามาสร้างสีสันนะครับมาหารายได้เข้าสโมสร นะในการเล่นฟุตบอลสโมสรยุโรปนะครับ โอลิมเปียกอสผมว่าเกมเยือนยังห่วยอยู่เชื่อว่าเกมนี้จะแพ้เวสต์แฮมที่ ลอนดอนนะครับ ทีนี้มาดูกลุ่ม B กันบ้าง นะครับกลุ่ม B มีอาแจกไบรตัน เอ เค เอ เทน แล้วก็โอลิมปิกมาร์เซยนะครับเกมล่าสุดก็ เห็นเห็นกันอยู่ครับอาแจกแพ้ สองศูนย์ เลยนะครับผมไปเยือนไบรตันไบรตันชนะอาแจกอัมสเตอร์ดัมสองประตูต่อศูนย์ นะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งนี่มาร์เซยชนะ เอ เค เทน ของมาเทียสอัลเมดานะครับสามประตูต่อหนึ่งมาเทียสอัลเมดาเป็นใครมาเทียสอัลเมดาคือเมื่อก่อนเป็นกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินา นะครับและเคยเล่นให้กับงูใหญ่อินเตอร์มาก่อนนะครับผมอินเตอร์มิลานนี่แหละนะครับมาก่อนนะมาเทียสอัลเมดานะครับประมาณช่วงปี สองพันสอง สองพันสาม สองพันสี่ อะไรอย่างเงี้ยช่วงยุค สองพัน ต้นๆนะครับตอนนี้ก็ รับงานคุม เอ เค เอ เทน นะครับ จากประเทศกรีซเนาะ มาร์เซยฝรั่งเศสอาแจกฮอลแลนด์แล้วก็ไบรตันจากอังกฤษนะ อาแจกที่แพ้ไบรตัน สองศูนย์ ใครคุมเอ็ดวิกมาดูโรใช่ไหมครับ เกมนี้จะแตกต่างออกไป เกมนี้จะแตกต่างออกไปเพราะว่าจะเป็นจอห์นฟันชิม จอห์นฟันชิปไม่ใช่ชิมชิปอ่าใช่ใช่เอ็ดวิกมาดูโรโดนไป สองศูนย์ นะครับผลงานห่วยมากเอ็ดวิกมาดูโร นะครับก็เป็นจอห์นฟันชิปนะครับอดีตนักเตะของอาแจกด้วยนะครับเกมนี้จะได้กลับมาเล่นในอัมสเตอร์ดัมอารีนาเจอกับไบรตันนะครับแต่ก็ เอ เค เทน เจอกับมาร์เซย นะครับ ตารางคะแนนตอนนี้มาร์เซยมีห้า เอ เค เอ เทน มีสี่ไบรตันมีสี่อาแจกมีสองถ้าอาแจกชนะอาแจกแซงไบรตันขึ้นที่สามเลย เป็นอย่างน้อยเป็นอย่างน้อย อาจจะถึงที่สองด้วยไม่แน่ นะครับถ้าชนะนะขอให้ชนะไว้ก่อน คือแต้มยังเขาเรียกว่าสูสีและเป็นงูกินหางกันอยู่ นะครับ อาแจกเจอไบรตันผมว่าอาแจกน่าจะเอาคืนได้น่าจะชนะไบรตันหลังจากที่จอห์นฟานชิปทำผลงานดีครับช่วงหลังๆหลังจากที่อ่าคุมนัดแรกก็ชนะโฟเลนดัมเลย สองศูนย์ แล้วก็ชนะล่าสุดชนะฮีเลนวีนสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับแต่เล่นในอัมสเตอร์ดัมอารีนาทั้งสองแมตช์และเกมนี้แมตช์ที่สามก็ยังอัมสเตอร์ดัมอารีนาอยู่ นะครับยังไม่เคยเล่นนอกบ้านเลยนะครับไม่รู้ว่าฟอร์มนอกบ้านของจอห์นฟานชิปเป็นยังไง นะครับเกมนี้จะได้พิสูจน์กันนะครับ แต่ก็อย่าประมาทไบรตันแล้วกันเพราะว่า ไบรตันเองก็เป็นทีมที่มี เขาเรียกการเข้าทำที่ค่อนข้างจะ มีสีสันอยู่แล้วก็จังหวะเฉียบขาดอยู่ นะครับยังไงก็ประมาทไม่ได้ นะครับ แต่เชื่อว่าแจกมีสิทธิ์ชนะนะแค่มีสิทธิ์นะ <laughs> ไม่ได้บอกว่าชนะชัวร์อะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เพราะว่าได้เล่นในบ้านส่วน เอ เค เทน กับมาร์เซยผมว่าเกรดบอล เอ เค เทน ยังเป็นรองมาร์เซยอยู่น่าจะเป็นทาง โอ เอ็ม โอลิมปิกมาร์เซยที่มีปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองนะครับผมอยู่ในนั้นด้วย นะครับเป็นผู้เล่นอยู่ นะครับก็เชื่อว่ามาร์เซยจะทำแต้มเดี่ยวอีกเป็นแปดคะแนน เอ เค เทน ยังคงที่สี่คะแนนไบรตันสี่คะแนนแจกถ้าชนะขึ้นมามีห้าขึ้นที่สองเลยนะครับห้าคะแนนจะขึ้นที่สองทันทีถ้า เอ เค เทน กับไบรตันแพ้ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวก็รอดูกันว่าผมแม่นไม่แม่น อ่า แล้วก็กลุ่ม C ครับ กลุ่ม C มีเรนเจอร์สปาร์ตาปรากเบติสแล้วก็อาริสลิมาโซนะครับผม เบติสมีหกคะแนนสปาร์ตาปรากสี่เรนเจอร์สี่อาริสลิมาโซสามคะแนนนะครับ ก็เกมล่าสุดอาริสลิมาโซแพ้เรอัลเบติสศูนย์ประตูต่อหนึ่งแล้วก็สปาร์ตาปรากเสมอเรนเจอร์ศูนย์ศูนย์นะครับผมเรนเจอร์จากสกอตแลนด์สปาร์ตาปรากจากเช็ก นะครับแล้วก็เบติสจากสเปนลิมาโซไซปรัสว่าน่าจะใช่นะครับ ก็ดูแล้วเบติสเล่นในบ้านเจอลิมาโซเบติสนี่น่าจะไม่พลาดน่าจะชนะได้ นะครับส่วนทางเรนเจอร์กับสปาร์ตาปรากนี่ ผมว่าสปาร์ตาปรากไม่สิทธิ์ชนะเลยนะชีวิตที่สปาร์ตาปรากแล้วกัน นะครับเพราะฉะนั้นเบติสจะขึ้นมามีเก้าสปาร์ตาปรากมีเจ็ดเรนเจอร์สี่เท่าเดิมแล้วก็อาริสมาโซอยู่มีสามคะแนน นะครับเดี๋ยวดูครับว่าแม่นไม่แม่น ไม่พูดถึงเรื่องเรทอะไรเลยนะ ผมพูดถึงคาดการณ์ว่าผลออกมาจะเป็นยังไงแล้วลองมานับคะแนนจากตารางคะแนนของจริงในปัจจุบัน นะครับ ทีนี้มาดูกลุ่ม D กันบ้างกลุ่ม D มีอตาลันตาสโตมการ์ดสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็ ลาคะเอ้ยลาคอฟ ลาคะอะไรเราลาคอฟนะครับลาคอฟ เชสโตโชวา อ่า นะครับก็ล่าสุดลาคะไอลาคอฟเนี่ยทำได้ดีทำผลงานได้ดีครับเสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอนมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับในการเล่นในบ้านแล้วก็สโตมการ์ดเสมออตาลันตาสองประตูต่อสองอตาลันตาไม่ชนะนะครับ อตาลันตาเจอสโตมการ์ดอตาลันตาตอนนี้มีเจ็ดคะแนนครับสปอร์ติ้งลิสบอนมีสี่สโตมการ์ดสี่แล้วก็ลาคอฟมีหนึ่ง อตาลันตา น่าจะเอาชนะสโตมการ์ดได้ก็จะขึ้นมามีสิบคะแนน นะครับสปอร์ติ้งลิสบอนน่าจะชนะลาคอฟใช่ไหมครับก็จะขึ้นมามีเจ็ดคะแนนอตาลันตาน่าจะมีสิบสปอร์ติ้งลิสบอนเจ็ดสโตมการ์ดสี่ลาคอฟหนึ่งเท่าเดิมนะครับผม ทีนี้มาดูกลุ่ม E กันบ้าง กลุ่ม E มี แอล เอ เอส เค Linz เอ่อ Union Saint-Gilloise นะครับแล้วก็ตูลูสแล้วก็ลิเวอร์พูล แอล เอ เอส เค Linz ของประเทศออสเตรีย แซงจิลุสของ เบลเยียม ตูลูสของฝรั่งเศสแล้วก็ลิเวอร์พูลของอังกฤษนะครับ ก็เขาบอกว่าถ้าลิเวอร์พูลชนะเกมนี้อีกเกมหนึ่งจะเข้ารอบทันที นะครับโดยไม่ต้องไปสนใจ แซงจิลุสตูลูสหรือว่า ลัสลินเลยนะครับผมไม่ต้องสนเลย แอล เอ เอส เค Linz หรือว่าลัสลินก็ได้เรียกได้สองชื่อนะครับ เกมล่าสุดลิเวอร์พูลถล่มตูลูสห้าประตูต่อหนึ่งหลังจากที่ลิเวอร์พูลนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์และโดนตูลูสตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งเหมือนเป็นกระตุกหนวดหงส์ <laughs> เองก็เรียกว่าตกหนวดเสือใช่ไหม มึงยิงกูใช่ไหมกูถล่มมึงคืนให้เอาให้เละเลยถล่มมึงคืนเละเลยเละจริงๆครับ กระตุกหนวดหงเข้าไปนะครับหงก็ยิงคืนครับสี่ดอกรวดครับเป็นห้าประตูต่อหนึ่งเลย <laughs> จากโดนตีเสมอหนึ่งหนึ่งนะสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่ง รัวยับยับเลยครับเกมที่แอนฟิลด์นะครับตัวลุสเละเทะกลับบ้านเลยครับแพ้ หนึ่งห้า แล้วก็ยูนิโอนเซงกิลุสนะครับผมเอาชนะลาสลินไปสองประตูต่อหนึ่ง นะครับ ทำให้เกมที่จะเจอท่านต่อไปเป็นการ reverse กันนะครับลาสลินหรือ แอล เอ เอส เค ลิสเนี่ยจะได้เล่นในบ้านบ้าง นะครับเจอกับเซงกิลุสส่วนทางฝั่งของโตลุสกลับมาเล่นในบ้านครับเจอกับลิเวอร์พูล นะครับซึ่งผมเชื่อว่าโตลุสจะพ่ายเกมนี้แพ้เกมนี้ผมว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะได้แต่ผมว่าเบียดเบียดนะไม่น่าจะขาดลอยอะไรนะครับแต่ก็เพียงพอที่ทำให้พวกเขา เก็บสิบสองคะแนนเต็ม และจะเข้ารอบไปค่อนข้างแน่นะครับเหลืออีกทีมหนึ่งครับใครจะตามเข้าตามลิเวอร์พูลเข้ารอบไประหว่างแซงกิลุสโตลุสหรือว่าลาสลินนะครับซึ่งลาสลินหรือ แอล เอ เอส เค ลินเนี่ยผมว่าน่าจะแพ้คาบ้านพ่าย สักศูนย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะนั้นแซงกิลุสจะขึ้นมามีเจ็ดคะแนนนะครับโตลุสถึงสี่เท่าเดิมลาสลินได้ตกรอบไปเลย นะครับส่วนทางฝั่งกลุ่ม F ครับกลุ่ม F มีมัคคาบี้ไฮฟาเอ่อบีอาร์เอลแรนแล้วก็พานาธิไนกอสนะครับ ใช่เกมล่าสุดมีเพียงพานาธิไนกอสกับแรนนะครับที่เล่นกันนะครับปรากฏว่า อ่าพานาธิไนกอสแพ้แรนหนึ่งประตูต่อสองนะครับผมส่วนอีกคู่หนึ่งที่มีมัคคาบี้ไฮฟาเข้ามาเอี่ยว นะครับจะไม่ได้เล่นนะครับผมก็รู้สถานการณ์กันอยู่ว่าเป็นยังไงนะครับผมในประเทศอิสราเอลนะกับบีอาร์เอลหรือบีอาร์เอลเลยได้พักเลยนะครับ เกมนี้ มัคคาบี้ไฮฟาจะได้เล่นเจอกับบีอาร์เอลผมไม่แน่ใจว่าจะได้เล่นไหมนะ คือถ้ามันเกิดตามโปรแกรมอะคือเจอกับบีอาร์เอล ใช่ แล้วก็แลนเจอกับพานาธิไนกอสนะครับผมซึ่งผมเชื่อว่าแลนมีสิทธิ์ย้ำแค้นหลังจากที่เกมแรกบุกไปชนะพานาธิไนกอสมาก่อนแล้ว นะครับ สองประตูต่อหนึ่งเนี่ยแล้วจะทำให้พวกเขาขึ้นมามีเก้าคะแนน นะครับพานาธิไนกอสยังสี่เหมือนเดิม บีอาร์เอลกับมาคาบี้ไฮฟา ผมว่า บีอาร์เอลถ้ามันเกิดว่าลงเล่นนะผมว่า บีอาร์เอลชนะจะขึ้นมามีหกคะแนน มาคาบี้ไฮฟายังคงอยู่ที่หนึ่งคะแนน เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็มาที่กลุ่ม G นะครับกลุ่ม G มีเชอริฟ นะครับผมเซอร์เวตเจนีวา สลาเวียปรากแล้วก็โรม่ากลุ่มนี้ผมมองว่าโรม่าน่าจะเข้า นะครับแล้วก็ชนะมาสามเกมรวดแล้วด้วยเกมที่แล้วก็เล่นในบ้านตัวเองนะครับโอลิมปิโกสตาดิโอกรุงโรมนะครับผมเอาชนะสลาเวียปรากได้สองประตูต่อศูนย์ นะครับส่วนทางฝั่งของเชอริฟกับเซอร์เวตนี้เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่ง นะครับทำให้ตารางคะแนนครับ โรม่ามีเก้าสลาเวียปรากมีหกนะครับ หกคะแนนหกคะแนนไม่ใช่ไม่ใช่หกแบบทำหกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หกคะแนน นะครับแล้วก็เซอร์เวตเจนีวากับเชอริฟนะครับผมทีมนั้นหนึ่งคะแนนนะครับ เชอริฟจากมอลโดวาครับ สลาเวียปรากจากเช็กครับโรม่าจากอิตาลีครับเซอร์เวตเจนีวาก็บอกอยู่แล้วว่าเจเซอร์เวตเจนีวาเจนีวาก็สวิตเซอร์แลนด์ นะครับผมบางคนเรียกเซอร์เวตเฉยๆก็ได้ นะครับเซอร์เวตแต่ผมเรียกเซอร์เวตเจนีวาไปเลยนะ มันคุ้นคุ้นปากอยู่นะครับ เซอร์เวตเจนีวาจะเจอกับเชอริฟแล้วก็สลาเวียปรากเจอกับโรม่าสลาเวียปรากโรม่าผมว่า โรม่าน่าจะชนะอยู่มันน่าจะโรม่าจะขึ้นมามีสิบสองคะแนน สลาเวียปรากยังคงอยู่ที่หกคะแนนเท่าเดิมส่วนเซอร์เวตกับเชอริฟ ผมว่าเซอร์เวตน่าจะแพ้คาบ้านน่าจะเป็นเชอริฟที่ชนะเพราะนั้นจะเป็นเชอริฟจะแซงเซอร์เวตขึ้นที่สามมามีสี่ คะแนนเซอร์เวตเจนีวายังคงอยู่ที่หนึ่งคะแนนเท่าเดิมครับคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ทีนี้มาดูกลุ่มสุดท้ายนะครับผมคือกลุ่ม H กลุ่ม H นะครับ อ่าคาราบักไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นฮักเคนแล้วก็โมนะครับผมกลุ่มนี้ถ้าดูทรงอย่างนี้เลเวอร์คูเซ่นก็ไม่น่ามีปัญหาครับน่าจะเข้ารอบแน่นอน นะครับ อ่าแล้วตอนนี้เลเวอร์มีเก้าคะแนนแล้วด้วยนะครับหลังจากเกมล่าสุดนี้เปิดบ้านอัดคาราบักไปห้าประตูต่อหนึ่ง เรียกถล่มเลยดีกว่า นะครับ แล้วก็ส่วนฝั่งของโมนี่ก็ไม่น้อยหน้าครับถล่มฮักเคนห้าประตูต่อหนึ่งเช่นเดียวกันสกอร์เดียวกันเลยนะครับ ก็ทำให้เกมที่จะถึงต่อไปนี้ครับผม คาราบักเล่นในบ้านเจอเลเวอร์ผมว่าเลเวอร์ก็น่าจะย้ำแค้นได้จะบุกไปชนะอีกทีหนึ่ง นะครับก็คือชนะ คาราบักเย่าเยือนเลยนะครับน่าจะเป็นไปได้สูงมาก เพราะเกมแรกก็ชนะไปแล้วด้วย นะครับส่วนฝั่งของฮักเคนเจอกับโม ผมว่าโมจะบุกชนะฮักเคนเพราะนั้นกลุ่มนี้ผมเชื่อว่าเลเวอร์กับโมโอกาสเข้าสูงมากนะถึงแม้ว่าตอนนี้เลเวอร์จะมีเก้าคาราบักมีหกคะแนน เอ่อโมมีสามแล้วก็ฮักเคนยังศูนย์อยู่ นะครับผมก็เอ่อเลเวอร์จะชนะ คาราบักก็ขึ้นมามีสิบสองโมชนะก็เท่ากับคาราบักและหกคะแนนเท่ากันฮักเคนก็ยังศูนย์อยู่นะน่าจะตกรอบแน่นอนนะครับฮักเคนจากสวีเดนนะครับ โมจากนอร์เวย์ นะครับ คาราบักจากอาเซอร์ไบจานใช่ไหมอ่าแล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจากเยอรมนีครับผม นะครับก็ครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวก็รอลุ้นแล้วกันว่า Europa League จะจบแบบไหนนะครับ ก็ตอนนี้ผ่านมาสามเกมแล้วเข้าเกมที่สี่ถ้าผ่านเกมที่สี่ไปอีกก็จะเหลือเพียงแค่สองเกมนั้นก็จะปิดฉากรอบแบ่งกลุ่ม สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่แน่นอนนะครับต่อไปจะเป็นการน็อกเอาท์ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะได้แชมป์ Europa League ซึ่งเราก็ไม่รู้จะเป็นทีมไหนนะก็รอติดตามชมเอาก็แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆครับช่วย กดไลค์ กด Subscribe แชร์บ้างก็ได้นะ <laughs> กันหน่อยนะครับผมช่อง Toze Channel ครับสะกดไม่ยากครับ T O Z E เว้นวรรค C H A N N E L H นะครับแล้วก็ N L อ่าก็คือที่แปลว่าช่องอ่ะ ตามนั้นเลยนะครับผมยังไงก็ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับเจาะก่อนเกม Match Focus ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจาะก่อนเกม Match Focus